สวัสดีครับ ผมฟิลธนาทิพย์ชนะชัย เป็นที่ปรึกษาด้านภาษี และก็ด้านการเงินของสำนักงานบัญชี ชอบการบัญชีครับ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ลูกหนี้กรรมการคืออะไร ผมจะแบ่งเป็น 2 กรณีครับว่าเกิดจากสิ่งไหนและสาเหตุอะไรบ้าง สิ่งแรกข้อที่ 1 ก็คือ เกิดจากกรรมการกู้ยืมของกิจการจริง ๆ 2. เกิดจากกรรมการได้มีการซื้อของแล้วไม่นำใบเสร็จรับเงินนั้น เพื่อมาลงบันทึกบัญชี เพราะฉะนั้นจะพบได้ว่า statement ของกิจการเงินที่จ่ายออกไป ไม่มีเอกสารอ้างอิงลงว่าจ่ายออกไปเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนไหน เพราะฉะนั้นนักบัญชีก็ไม่สามารถรู้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไร มันจึงเกิดเหตุผลที่ว่าลูกหนี้กรรมการในงบการเงินขึ้นมาครับเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นที่จ่ายออกไปใน statement ของกิจการมันคืออะไร แล้วถ้าถามว่าผลกระทบต่องบการเงินของกิจการเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้าง อันดับแรกในเรื่องของดอกเบี้ยรับครับ แต่ถ้ากรรมการเนี่ยได้มีการกู้ยืมเงินของกิจการจริง ๆ ในส่วนนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าในส่วนนี้จะต้องคิดดอกเบี้ยรับอยู่แล้ว และกรรมการจะต้องจ่ายเงินคืนแก่กิจการจริง ๆ แต่อย่างที่ 2 นั่นก็คือไม่ได้กู้ยืมจริง ๆ เพียงแค่ไปซื้อสินค้าหรือซื้อของเข้ากิจการเนี่ยไม่มีใบเสร็จรับเงินออกมาที่จะลงบันทึกบัญชีตาม statement ที่ออกไปของกิจการ จึงเกิดของลูกหนี้กรรมการนั่นก็แปลว่าไม่สามารถที่จะคืนเงินของกิจการได้จริงๆ เพราะว่าไม่มีใบเสร็จรับเงิน เพราะฉะนั้นแล้วผลกระทบก็คือ เรื่องดอกเบี้ยรับที่กิจการไม่ควรจะมี แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ มีดอกเบี้ยรับขึ้นมา แปลว่ากิจการของคุณนั้นจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น และเสียภาษีเพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเก็บใบเสร็จรับเงินที่จะลงบันทึกบัญชีให้ถูกต้องตามหลักบัญชีเป็นเรื่องที่สำคัญครับ และวิธีการแก้ไขของลูกหนี้กรรมการนั้นก็คือ เราไปซื้อของสินค้าเข้ากิจการทุกครั้ง เราจะต้องเก็บใบเสร็จรับเงิน หรือใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีทุกครั้ง เพื่อให้นักบัญชีลงบัญชีได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามที่ statement มีการจ่ายออกไปนั่นเองครับ แล้วถ้าจะให้ลูกหนี้กรรมการเนี่ยหายไปในงบการเงินต้องทำอย่างไร วิธีเดียวก็คือที่จะแก้ปัญหาได้ ต้องให้กรรมการโอนเงินเข้าของกิจการจริง ๆ ถึงจะสามารถลบลูกหนี้กรรมการหายออกไปจากงบการเงินได้ครับ หากคุณกำลังติดปัญหาเรื่องนี้อยู่ ให้เราแก้ปัญหาช่วยคุณสิครับ ติดต่อเรามาได้ที่สำนักงานชอบการบัญชีออนไลน์ ผมฟิลธนาทิพย์ชนะชัย ที่ปรึกษาด้านภาษีอากรและด้านการเงินสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ